ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ 12360 INSIGHT รายการที่จะพาคนทุกท่านอัปเดตข่าวสารทั้งในตารางและนอกตารางในประเด็นที่สำคัญเพื่อใช้ในการประกอบในการลงทุน พบกับผมตฤณนะครับจากสถาบัน Good Market ที่จะมาพบกับทุกท่านนะครับในทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเพื่อรายงานและก็อัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตลอดรอบสัปดาห์สำหรับวันนี้วันพุธที่ 20 สิงหาคมนะครับกลับไปทบทวนข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันบ้างนะครับเมื่อวานวันที่ 19 สิงหาคมนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องของดัชนีผู้บริโภคนะครับเมื่อวานมีการประกาศถึง 3 ตัวที่เป็นค่าในการใช้ในการคำนวณนะครับผลสุดท้ายแล้วก็คือดัชนีของเงินเฟ้อแคนาดาเดือนกรกฎาคมก็ปรับตัวปรับร่วงลงนะครับอยู่ที่ 1.7% จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 1.9% ซึ่งถือได้ว่าเงินเฟ้อของแคนาดาค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในขณะที่ว่าวันนี้นะครับในช่วงเช้าก็คือจะมีการประกาศของเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีประเทศจีนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 ปีถึง 5 ปีนะครับก็จะมีการปรับนะครับในการคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.0% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจีนณปัจจุบันก็คือมีการปรับกลยุทธ์นะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจในประเทศจีนมีการชะลอตัวก็คือมีการปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการผลิตนะครับเพื่อที่จะเป็นการ over produce นะครับลดการ over produce ลงก็คือเป็นการผลิตออกมาตามความต้องการ demand ของคนในประเทศนะครับเพราะว่าในภาวะปัจจุบันคือจีนก็คือ เผชิญกับสภาวะเงินฝืดนะครับเพราะว่าคือค่าเงินเฟ้อออกมาคืออยู่ที่ประมาณ 1% 0.1% แค่นั้นเองนะครับในขณะที่ว่าเมื่อช่วงเช้าก็คือมี นิวซีแลนด์นะครับก็ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.0% นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องติดตามดูในช่วงประมาณช่วงบ่ายโมงตรงนะครับเรื่องของการประกาศเงินเฟ้อจากฝั่งอังกฤษนะครับคาดการไว้ว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวอยู่ที่ 3.7% จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 3.6%และตอนตีหนึ่งของเช้าวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 21 สิงหาคมตอนตีหนึ่งก็จะมีการรายงานผลการประชุมจากการประชุมคราวล่าสุดนะครับคือการประชุมทุกๆการประชุมไม่ว่าจะเป็นการประชุม FOMC พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นคือประมาณหลังจากนั้น 3 อาทิตย์ก็จะมีการประกาศว่าในการประชุมก่อนหน้ามีแนวความคิดออกมาเป็นยังไงมีใครเป็นการ แนวการสนับสนุนนะครับเป็นผลที่ชื่อว่า dot plot นะครับก็คือจะมีใครบ้างให้ผล ในสมาชิกท่านใดบ้างที่มีการ สนับสนุนการปรับลดดอกเบี้ยมีท่านใดบ้างปรับสนับสนุนในการปรับคงดอกเบี้ยแล้วก็ให้เหตุผลอะไรข่าวนี้นะครับจะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อมันแตกต่างจากการประชุมนะครับจากผลการประชุมในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับซึ่ง ต้องมาติดตามดูว่ามีอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับจากวันที่ 31 กรกฎาคมการประชุมในคราวที่แล้วก็คือตัดสินใจในการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับในการประชุมคราวที่แล้วนะครับอยู่ที่เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าผลรายงานการประชุมจะมีอะไรนอกเหนือมีสัญญาณใหม่ในการประชุมครั้งนี้หรือเปล่านะครับการประชุมครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่ 17 กันยายนนะครับต้องดูว่ามีทรายหรืออะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากไม่มีทรายหรือไม่มีข้อเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามข่าวนี้ก็คือจะถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้ราคาสินทรัพย์ยังคงทรงตัวอยู่นะครับในขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงบ่ายก็จะเป็น บ่ายจะเป็นเรื่องของการประกาศเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อไม่ว่าจะเป็นภาคบริการและก็เป็นภาคการผลิตนะครับในฝั่งของยูโรโซนนะครับแล้วก็ตามในช่วงบ่ายหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ในช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3:30 ก็จะเป็นเรื่องของการประกาศดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตและก็ภาคการบริการเหมือนกันนะครับอยู่ที่ฝั่งอังกฤษนะครับซึ่งคาดการณ์ไว้ว่าตัวเลขจะดีขึ้นจากก่อนหน้าเดิมเพียงแค่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ในช่วงค่ำก็คือจะมีเรื่องของสหรัฐอเมริกาเป็นไปตามธรรมเนียมก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับที่คาดการณ์ไว้ว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของดัชนีวัดภาวะอุตสาหภาคการผลิตนะครับในเขตแอตแลนติกในสหรัฐอเมริกานะครับที่ตอนนี้ก็คือคาดการณ์ไว้ว่าอัตราออกมาคืออยู่ที่ 5.9% ซึ่งถือได้ว่าน้อยกว่าเดือนก่อนหน้านะครับนอกจากนี้ต้องมาติดตามดูเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับแม้ว่าจะมีการคาดการณ์มากขึ้นจากเดิมแต่ยังไม่สามารถอยู่ที่ 50% 50.00 ได้นะครับยังถือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังอยู่ในสภาวะชะลอตัวนะครับในขณะที่ภาคบริการนะครับก็ปรับลดนะครับอยู่ที่ 53.3 ต้องมาติดตามดูนะครับข่าวทั้งสองข่าวนี้รวมถึงข่าวเรื่องของดัชนี เรื่องของภาวะธุรกิจภาคการผลิตนะครับว่าจะออกผลใกล้เคียงกับคาดการณ์ที่คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะ ส่อผลทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาชะลอตัวหรือเปล่าซึ่งจะเป็นปัจจัยกดดันราคา US ดอลลาร์นะครับแล้วก็เป็นปัจจัยเสริมกับราคาสินทรัพย์ที่จับคู่กับ US ดอลลาร์นะครับหากราคาออกมาหากค่าคาดการณ์ออกมาใกล้เคียงกับสถานการณ์การคาดการณ์นอกจากนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของยอดขายบ้านมือสองในสหรัฐที่มีการคาดการณ์ไว้ว่าปรับตัวลดลงนะครับมีการขายบ้านมือสองได้น้อยลงแล้วก็เริ่มต้นวันแรกสำหรับการประชุมแจ็คสันโฮนะครับในวันที่1และสำหรับวันศุกร์ก็คือจะต้องติดตามนะครับในเรื่องของภาคค่ำก็คือเรื่องของถ้อยแถลงของเจอโรมพาเวลนะครับซึ่งปัจจัยนี้จะมีความสำคัญมากเพราะว่าเนื่องจากว่าจะเป็นถ้อยแถลงที่จะเกิดขึ้นในการคาดการณ์ไว้ว่าการประชุมครั้งนี้ในวันที่17กันยายนนะครับเฟดตัดสินใจว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยนะครับและรวมถึงอาจจะมีการส่งสัญญาณนะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าใน เหลืออีกประมาณ3ครั้งในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับในขณะที่ว่าก็จะมีเรื่องของยอดค้าปลีกนะครับใน ประเทศอังกฤษนะครับที่คาดการณ์ไว้ว่ายอดค้าปลีกปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Core Retail Sale และ Retail Sale ในประเทศแคนาดานะครับที่คาดการณ์ไว้ว่าจะมีการใช้จ่ายที่ดีขึ้นและก็การประชุมแจ็คสันโฮก็จะเป็นวันที่2นะครับแล้วก็การประชุมแจ็คสันโฮก็คือจะสิ้นสุดในวันที่23สิงหาคมนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยถ้อยแถลงนะครับของธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็นยูโรของอังกฤษหรือว่าประเทศอื่นๆก็ดีนะครับข่าวนอกตารางก็คือหลังจากนี้ก็คือคงจะมีการพุ่งเป้าไปที่การประชุมแจ็คสันโฮนะครับในวันที่21ถึงวันที่23สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นการประชุมนะครับโดยมีผู้เข้าร่วมก็คือธนาคารกลางทั่วโลกนะครับและตามด้วยแนวความคิดว่าต้องการที่จะกำหนดทิศทางของธนาคารกลางโลกออกมาเป็นอย่างไรนะครับ มีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายทางการธนาคารก็จะ ออกมานะครับมีการ sharing กันระหว่างกันและกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้อยแถลงของธนาคารแต่ละธนาคารกลางแต่ละประเทศก็จะออกมานะครับเพื่อจะส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนนะครับใช้ในการวิเคราะห์นะครับในการดำเนินการซื้อขายนะครับราคาสินทรัพย์ต่างๆนะครับมาดูราคาทองคำกันบ้างนะครับวันพุธที่ 20 สิงหาคม ราคาเมื่อวานทองคำนะครับก็คือมีการปรับตัวลดลงทันทีนะครับหลังจากการที่ว่าเมื่อวานมีการดีดขึ้นไปนะครับทดสอบบริเวณตัว supply S4 ราคาปรับตัวร่วงลงแล้วก็ทะลุไอ้บริเวณแนวรับเดิมนะครับที่ให้ไว้นะครับราคาทะลุลงมาอยู่ข้างล่าง ซึ่งเป็นแนวรับนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว CHoCH S4 ในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นตัวแนวนี้ก็คือจะถือว่าเป็นแนว Key Level ที่สำคัญนะครับปัจจัยที่สำคัญเนี่ยนะครับจากการที่ราคาสามารถ ร่วงลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่านักลงทุนนะครับลดคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพนะครับสงครามนะครับคลายความกังวลเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนนะครับแล้วก็มีหลังจากที่ทรัมป์ออกมาพูดว่ามีโอกาสนะครับที่รัสเซียนะครับจะดำเนินในการยุติสงครามในยูเครนโดยการเข้าร่วมการประชุมทวิภาคีนะครับคือการเป็นการประชุม3ฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ยูเครน และก็สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งหลังจากนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเฟรดริกเมอร์สนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจะมีการประชุมนะครับทวิภาคีเกิดขึ้นแน่ๆภายใน 2 สัปดาห์นี้นะครับนอกจากนี้ราคาทองคำก็ยังได้รับภาวะกดดันนะครับจากค่าเงินดัชนี US ดอลลาร์ที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทันทีที่ข่าวสงครามไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตลาดก็จะกลับเข้ามาสู่ในโหมดของตัว Risk On ทันทีนะครับพอ Risk On ทันทีก็คือนักลงทุนก็จะมีการลงทุนปกตินะครับมันก็จะเป็นการเข้าซื้อในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการแข็งค่ากับการอ่อนค่าของ US ดอลลาร์กับสินทรัพย์ที่จับคู่ก็จะมีผลโดยทันทีนะครับเมื่อวาน US ดอลลาร์คือมีการปรับแข็งค่าขึ้นนะครับพอ US ดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้นปุ๊บก็จะทำให้กดดันราคาสินทรัพย์ที่จับคู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าราคาทองคำยังได้รับอานิสงส์เชิงบวกนะครับหลังจากที่บริษัท UBS นะครับธนาคารบริษัท UBS เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับในรายละเอียดของข่าว มีการปรับค่าคาดการณ์ของราคาทองคำนะครับประจำปี 2026 นะครับว่ามีการคาดการณ์เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดของข่าวอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องของเทคนิคของราคาทองคำกันบ้างนะครับราคาทองคำนะครับก็มีการปรับตัวร่วงลงนะครับแต่ระดับที่ 3,331 ระดับล่างตรงนี้นะครับซึ่งยังถือได้ว่าเป็นการย่อลงมาใน Time Frame S4 อยู่ในระดับที่ 61.8 นะครับแต่ว่าณปัจจุบันราคาทองคำก็ยังไม่สามารถมี ลักษณะของการ มีสัญญาณนะครับในการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการ rebound ขึ้นมาในระยะสั้นนะครับและการ rebound แต่ไม่มีการกลับแต่ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับแสดงให้เห็นว่าราคาทองคำอาจจะมีการกลับลงมาทดสอบได้อีกทีหนึ่งนี่คือ Time Frame S4 นะครับจะสังเกตได้ว่าราคาทองคำณปัจจุบันมีการย่อพักฐานนะครับอยู่ในบริเวณแนวรับที่ 3,311 นะครับเมื่อวานคือ low อยู่ที่ 3,311 ซึ่งยังเป็นการเคลื่อนที่ใน channel ของตัว downtrend นะครับใน Time Frame S4 แต่การเคลื่อนที่ลงมาในครั้งนี้ยังอยู่ในระดับที่ 61.8 นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีโซนอีก 2 โซนนะครับก็คือจะเป็นโซนอยู่ที่โซนรอ buy อยู่ที่ 78.6 แล้วก็ 88.6 นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ Time Frame H1 นะครับจะสังเกตได้ว่าพฤติกรรมของราคาทองคำที่มีการปรับตัวร่วงลงนะครับราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นในช่วงเช้าเล็กน้อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าราคาทองคำอยู่ในช่วงของ oversold บริเวณนี้คือบริเวณ oversold แต่สังเกตดูว่าจะไม่มีสัญญาณการกลับตัวใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะแสดงให้เห็นว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะ กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีการปรับตัวร่วงลงมาอาจจะมีระดับต่ำกว่าระดับเดิมนะครับที่ 3,311 นะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันก็คือว่าสำหรับฝั่งขาซื้อเองนะครับหากราคาทองคำสามารถยืนอยู่บริเวณแนวนี้ได้นะครับ ซึ่งแนวนี้ก็คือจะเป็นแนวอยู่ที่ 3,333 นะครับแนวเส้นตรงนี้อยู่ที่ 3,333 หากยืนปิดแท่งเขียวบริเวณ 3,333 ขึ้นไปได้ก็จะมีให้ปิดทำกำไรระยะสั้นบริเวณ 3,345 นะครับแต่ในขณะเดียวกันโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะเป็นโซนที่จะเป็นโซน sell ก็ได้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดการ sell เพราะฉะนั้นแรง sell อาจจะเกิดขึ้นจนดันราคาให้สามารถปรับร่วงลงมาต่ำกว่า 3,309 ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าบริเวณหากราคาทองคำสามารถร่วงลงมาอยู่ระดับล่างจะเกิดสัญญาณการกลับตัวบริเวณตัวนี้หรือเปล่านะครับสัญญาณการ rebound ขึ้นไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสดีในการเข้าซื้อทองอีกครั้งหลังจากราคาทองคำปรับตัวร่วงลงนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาจับตาดูนะครับในขณะที่ว่าราคาทองคำเองนะครับก็ยังคงรอในเรื่องของผลการประชุมของ FOMC นะครับลองดูว่าในตอนตีหนึ่งของวันพรุ่งนี้ผลการประชุมออกมามากน้อยอย่างไรนะครับจากการประชุมคราวที่แล้วนะครับแล้วก็ในวันพฤหัสนะครับก็ติดตามตัวเลขของตัว PMI นะครับหากได้ผลออกมานะครับ ประมาณคาดหรือว่าต่ำกว่าคาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศของ PPI ในช่วงภาคค่ำนะครับช่วงภาคค่ำและแม้กระทั่งตัวของตัวดัชนีภาวะ ธุรกิจภาคการผลิตของแอตแลนติก รัฐแอตแลนติกนะครับก็หากตัวเลขนี้คือสอดคล้องกับตามคาดการณ์หรือต่ำกว่าคาดการณ์ก็จะเป็นผลปัจจัยบวกกับราคาทองคำนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตลาดตอนนี้กลับมาอยู่ในหมวดของ Risk On แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันศุกร์ก็คือจะมีเรื่องของถ้อยแถลงของโจโรมพาเวลว่าจะออกทรายหรือว่าส่งสัญญาณในการประชุมครั้งหน้าออกมาเป็นอย่างไรนะครับที่ทางนั้นมาจับตาดูนะครับข่าวหลังจากการที่ว่ามีการเจรจากันวันที่ 18 สิงหาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกเรื่องของเซเลนสกี้และก็ผู้นำยุโรปหลายชาติด้วยกันเข้ามาประชุมนี่คือสภาวะนี่คือสถานการณ์การประชุมนะครับมีการเรียกโต๊ะการเจรจาอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับหลังจากการประชุมแล้วนะครับ ก็จะเป็นการหาทรัมป์ก็มีการโทรคุยไปยังปูตินนะครับเพื่อให้มีการจัดเตรียมการประชุมแบบทวิภาคีโดยมีสหรัฐรัสเซียและก็ยูเครนนะครับและที่สำคัญคือต้องการให้มีการสร้าง แผนข้อตกลงสันติภาพนะครับโดยข้ามขั้นตอนโดยไม่จำเป็นจะต้องมีการหยุดยิงชั่วคราวนะครับภายใน2อาทิตย์ภายใน2อาทิตย์นี้มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะมีการประชุมแบบทวิภาคีเกิดขึ้นระหว่าง3ฝ่ายที่ว่ามานี้นะครับนอกจากนี้สหรัฐก็มีการการันตีความมั่นคงนะครับในการพร้อมให้คำมั่นนะครับในการที่ใช้ความมั่นคงแก่ยูเครนณตอนนี้นะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็คือจะมีการจัดทำเอกสารอย่างเป็นทางการในเรื่องของการการันตีความมั่นคงนะครับในอาทิตย์นี้นะครับและนอกจากนี้ก็คือยูเครนเองก็มีการซื้ออาวุธนะครับจากสหรัฐนะครับไปอยู่ที่ 90-1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากนี้ก็คือว่าในการประชุมเรื่องของทวิภาคีที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เราทราบกันดีคือรัสเซียมีการต้องการเรียกร้องนะครับให้ยูเครนสละพื้นที่ตะวันออกนะครับของยูเครนนะครับพื้นที่ดอนบัสนะครับแต่ว่าในประเด็นการพูดคุยในการประชุมในวันที่ 18 สิงหาคมนะครับยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับเรื่องของการจะยอมเสียสละดินแดนหรือไม่นะครับในขณะเดียวกันก็คือเซเลนสกี้ก็มีแบบทีท่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับบอกว่าจะกลับนำเรื่องของการเสียดินแดนขอไปประชุมหารือกับยูเครนก่อนประชาชนยูเครนก่อนนะครับและหลังจากนี้ก็คือคงจะมีการประชุมพูดคุยแบบทวิภาคีนะครับหลังจากนี้ก็คือจะต้องติดตามกันนะครับว่าวันไหนจะเป็นวันในการระบุให้มีการประชุมแบบทวิภาคีที่จัดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องติดตามดูว่าจะสิ้นสุดนะครับสงครามรัสเซียยูเครนที่ดำเนินมากว่า3ปีครึ่งได้หรือเปล่านะครับต้องมาติดตามดูข่าวนี้อีกทีนึงแต่สภาวะตลาดตอนนี้คือหมดตรงนี้ก็คือตลาดมีความคลายกังวลนะครับเพราะฉะนั้นอยู่กลับมาสู่สภาวะตลาดที่จะเป็น risk on นะครับก็คือเป็นเต้นตลาดปกติก็คือนักลงทุนก็ยังคงกลับมาลงทุนในตลาดดัชนีต่างๆแล้วก็ถือพันธบัตรรัฐบาลนะครับได้ตามปกติเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเล่นในโหมดปกตินะครับในขณะที่ว่าสหรัฐกับอินเดียบ้างนะครับแม้ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทรัมป์ระบุว่าก่อนที่จะมีการหลังจากที่มีการพูดคุยกับทางรัสเซียนะครับทรัมป์มีการระบุว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการในการตอบโต้ในการขึ้นภาษีน้ำมันกับประเทศอินเดีย 25% นะครับจากการที่อินเดียไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับแต่เมื่อวานนี้นะครับสกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็บอกมาว่า เขามีการกล่าวเตือนนะครับตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดนะก็คือในอินเดียก็คือตระกูลนี้นะครับชื่อว่ามูเกส อัมบานีที่เป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในประเทศอินเดียนะครับผู้เป็นดำเนินการเป็นเจ้าของบริษัทโรงกลั่นน้ำมันในอินเดียนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็คือมีข่าวออกมาว่าคือ ท่านมูเกสอัมบานีท่านนี้ก็คือบอกว่ายืนยันว่าจะมีการซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไปนะครับหากมีความคุ้มค่าทางการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้น ตัวรัฐมนตรีสกอตต์ เบสเซนต์ก็ออกมาเตือนนะครับว่าสหรัฐเองพร้อมนะครับที่จะขู่ในการที่จะปรับเรียกเก็บนะครับเดินหน้าในการเก็บภาษีนำเข้าจากอินเดียเพิ่มขึ้นแบบภาษีทุติยภูมินะครับสำหรับมาตรการการคว่ำบาตรนี้คงเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อต้องการที่จะบีบให้ทางอินเดียนะครับต้องรีบหา ซัพพลายเออร์เจ้าใหม่นะครับที่ไม่ใช่จากในฝั่งของรัสเซียนะครับเพราะว่าการนำเข้าณปัจจุบันถือได้ว่าเกิน 50% เลยทีเดียวใกล้เคียง 50% นะครับมีการพุ่งขึ้นถึง 42% นะครับหลังจากที่มีการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนอินเดียก็ทำการซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วก็ส่งขายต่อให้กับสหภาพยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ทางสหรัฐต้องการที่จะวางควบคุมมาตรการการคว่ำบาตรล้อมกรอบให้กับทางรัสเซียไว้อีกรอบหนึ่งนะครับหากผลการเจรจาออกมานะครับไม่เป็นผลนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐก็ยังคงดำเนินหน้าต่อไปนะครับแต่แปลกตรงที่ว่าดำเนินสหรัฐมีมาตรการในการกดดันเพียงแค่อินเดียเท่านั้นนะครับในขณะที่ว่า ฝั่งจีนนะครับก็ยังไม่มีทีท่านะครับในการประกาศในการขึ้นอัตราภาษีตอบโต้ในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับทีนี้เมื่อคืนกันบ้างนะครับทรัมป์ก็เป็นไปตามธรรมเนียมก็คือจะมีการโพสต์นะครับโซเชียลในการโจมตีเจอโรมพาวเวลเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องของภาคที่อยู่อาศัยณปัจจุบันได้รับความเสียหายผู้คนจำนวนมากนะครับไม่สามารถกู้จำนองได้ไม่สามารถกู้ซื้อบ้านได้เพราะว่าเนื่องจากว่าดอกเบี้ยค่อนข้างที่สูงเกินไปนะครับแล้วก็เรียกร้องนะครับให้ทางเจอโรมพาวเวลนะครับในปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยด่วนโดยทันทีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือในอาทิตย์นี้ก็คือวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 สิงหาคมมีการประชุมแจ็คสันโฮลเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆประเทศนะครับในกลุ่มที่มีการเรียกเข้าประชุมก็คือมีทั้งคงอัตราดอกเบี้ยแต่ในฝั่งยุโรปกับฝั่งของอังกฤษก็คือจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องแต่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาในปีนี้แทบจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเลยนะครับเพราะถือว่าดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะสูงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ไว้ว่าวันที่ 16 ถึงวันที่ 17 อาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 0.25% นะครับแต่ในขณะที่ว่าทรัมป์เองต้องการให้ลดถึง 1% นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับว่าถ้อยแถลงนะครับของเจอโรมพาวเวลที่เกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับจะมีปัจจัยสำคัญนะครับกับกำหนดราคาทิศทางราคาทองคำหากมีแนวโน้มว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับและหากส่งสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในแต่ละครั้งก็จะยิ่งมีผลนะครับทำให้ราคาทองคำสามารถกลับฟื้นขึ้นมาได้ที่มาดู Fed Watch 2 กันบ้างนะครับ Fed Watch 2 ก็คือจะเป็นรวบรวมข้อมูลนะครับของนักลงทุนที่มีการซื้อขายสัญญาการซื้อขายล่วงหน้านะครับจากบริษัท CME Group ที่เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับทีนี้เขาคาดการณ์ไว้ว่าอย่างไรเขาคาดการณ์ไว้ว่าการประชุมครั้งหน้าในวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือณปัจจุบันคือคาดการณ์ว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับลงอยู่ที่ 0.25% ในขณะที่ว่า แต่ก่อนหน้าสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่มีก่อนที่จะมีการพูดคุยกับรัสเซียกับทางยูเครนนะครับตัวเลขว่าคงดอกเบี้ยนี่คือหายไปแต่ณปัจจุบันก็คือตัวเลขนักลงทุนคาดการณ์ว่าคงดอกเบี้ยนี่กลับมาอีกรอบนะครับกลับมาอีกรอบตรงที่ประมาณว่า นักลงทุนยังมีการคาดการณ์ไว้ว่าจะมีการปรับคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 18 0.8% นะครับแต่ในขณะเดียวกันต้องมาติดตามดูนะครับว่าวันศุกร์หากมีการประกาศนะครับของเจอโรมพาเวลค่าตัวนี้จะมีการปรับลดออกไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขดัชนีตัวเลขนะครับในกระดานของตัว Fed Watch 2 จะมีความสำคัญมากในการลงทุนราคาทองคำนะครับและในขณะเดียวกันการประชุมครั้งถัดไปนะครับนักลงทุนตอนนี้เริ่มมีการคาดการณ์ไว้ว่ามีโอกาสที่เจอโรมพาเวลจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปสูงถึง 0.5% นะครับอยู่ที่ 48% เลยทีเดียวนะครับในขณะที่เดียวกันก็คือในการประชุมเดือนตุลาคมก็คาดการณ์ต่อไปว่าจะมีการปรับประชุม 0.25 อยู่ที่ 43.8% 9% นะครับต้องมาติดตามดูนะครับว่าหลังจากการที่เจอโรมพาเวลออกมามีการให้ถ้อยแถลงราคาทองจากกระดาน Fed Watch 2 จะออกมาเป็นอย่างไรมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรซึ่งจะมี Impact กับราคาทองคำเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อวานนะครับก็จะมีข่าวดีเรื่องเดียวนะครับที่ทำให้ราคาทองคำก็คือสามารถทรงตัวอยู่ในระดับนั้นได้แล้วก็มีการฟื้นตัวเพียงแค่เล็กน้อยในช่วงเช้านะครับราคาทองคำนะครับจากมีการคาดการณ์ของ UBS นะครับก็คือธนาคารเพื่อการลงทุนของสถาบันนะครับการเงินทั่วโลกนะครับมีการปรับเป้าหมายราคาทองคำเมื่อวานมีการประกาศมาว่าในเดือนมีนาคมในปี 2026 นะครับราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับไปถึง 3,600 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับจะเป็นการปรับค่าการจากคาดการเดิมนะครับอยู่ที่ 3,500 US ดอลลาร์นะครับกลายมาเป็น 3,600 US ดอลลาร์และมีการคาดการณ์ว่าปีหน้าตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปีนะครับมีโอกาสนะครับมิถุนายนถึงกันยายนนะครับมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับไปถึง 3,700 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับการปรับการคาดการณ์ที่เพิ่มขึ้นสูงนะครับเนื่องจากว่าปัจจัยนะครับอันดับแรกเรื่องของความเสี่ยงนะครับของเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา แล้วก็เรื่องของแนวโน้มนะครับบทบาทของ US ดอลลาร์ตอนนี้สังเกตดูว่ามีหลายๆ ประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนเริ่มมีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมานะครับจากที่ข่าวที่เรามีการพูดคุยในเมื่อวันจันทร์นะครับและขณะเดียวกันมีความต้องการซื้อนะครับทองคำจากกองทุน ETF หรือธนาคารกลางนะครับและปัจจุบันมีการเพิ่มประมาณถึง 6,000 ตันในปีนี้นะครับแล้วก็มีความกังวลว่ามีความต้องการนะครับเพิ่มสูงขึ้นถึง 4,760 ตันในปีนี้เช่นกันนะครับและอีกข่าวนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับในธุรกิจ ชิปนะครับหรือว่าธุรกิจ IT จากสหรัฐอเมริกาหลังจากที่เรารายงานไปว่า มีการเผยดีลลับนะครับว่าตอนนี้คือทรัมป์เองนะครับก็คือกลับมามุ่งเน้นนะครับในการที่จะพัฒนานะครับในการทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้แข็งแกร่งในเรื่องของการเป็นผู้ผลิตชิปรักยักษ์ใหญ่โดยการหุ้นนะครับโดยการลงทุนวางแผนในการหุ้นกับบริษัท Intel Corp เมื่อวานนะครับก็คือฮาร์วาร์ด ลูกนิกรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ออกมายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้คือรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาจะเข้าไปถือหุ้นนะครับในบริษัทของ Intel Corp นะครับโดยมีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงเงินอุดหนุนตามกฎหมาย Chip and Science Act ที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยของโจไบเดนนะครับเป็นการลงทุนในรูปแบบของการลงทุนนะครับแผนดังกล่าวนะครับจะทำให้ไม่ทำให้รัฐบาลสหรัฐมีสิทธิ์ในการกำหนด หรือว่าโหวตบริษัทพูดง่ายๆคือซื้อหุ้นอย่างเดียวแต่ไม่มีการโหวตในเรื่องของการบริหารจัดการอะไรต่างๆนะครับแต่ต้องการจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับเพื่อให้ทาง Intel ได้มั่นใจว่าจะสามารถที่จะลงทุนนะครับในการสร้างโรงงานผลิตชิปหลายๆแห่งในสหรัฐอเมริกาได้อย่างต่อเนื่องนะครับความแตกต่างกันนะครับระหว่างรัฐบาลไบเดนกับรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของการใช้ทุนนะครับก็อย่างที่ทราบก็คือว่าทรัมป์ก็คือจะใช้วิธีการลงทุนในการซื้อหุ้นแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไบเดนก็คือจะเป็นการให้ทุนแบบให้เปล่าโดยตรงนะครับและความเป็นเจ้าของก็คือว่าเพราะฉะนั้นไบเดนจะไม่มีการถือครอบครองหุ้นนะครับแต่รัฐบาลทรัมป์มีการถือหุ้นแต่น้อยกว่า 10% เพื่อต้องการไม่ให้มีการ แทรกแซงในเรื่องของการบริหารจัดการในบริษัท Intel นะครับในการบริหารจัดการเพราะว่าผู้ถือหุ้นที่น้อย ต่ำกว่า 10% จะไม่มีอำนาจในการโหวตอะไรทั้งสิ้นนะครับในการบริหารจัดการภายในบริษัทนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของเริ่มต้นนะครับอันดับแรกก็คือจะเริ่มต้นกับที่บริษัท Intel หาก ออกมาค่อนข้างเป็นทิศทางที่ดีก็จะขยายนะครับในการพิจารณานะครับในการลงทุนร่วมๆกับอีกหลายๆบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับตอนนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาต้องการที่จะกลับมาเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีชิปรายใหญ่นอกจากนี้เองนะครับจีนเองก็เดี๋ยววันศุกร์นะครับจะมาติดตามเรื่องของการลงทุนในประเทศจีนกันบ้างนะครับว่าจีนจะมามีวางแผนและมีการตอบโต้ในเรื่องของการเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่นี้อย่างไรนะครับแล้วก็ติดตามราคาให้ดีนะครับวันนี้ช่วงวันนี้เนี่ยคือเน้นในการทำกำไรนะครับในกรอบนะครับระยะสั้นสำหรับฝั่งขา buy นะครับแล้วก็ฝั่งขา sell โซนนี้จะเป็นโซนที่พิจารณานะครับในการดู price action ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เปิดทำกำไรนะครับมีภาวะทั้งมีโอกาสที่เกิดการเทขายออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อสร้างสัญญาณนะครับและในขณะเดียวกันหากราคายืนได้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับอีกแนวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเน้นการทำกำไรฝั่งขาซื้อด้วยการทำกำไรระยะสั้นในแต่ละกรอบนะครับและในฝั่งขาลงก็คือหากมี PA เกิดขึ้นก็คือเน้นการทำกำไรหากราคาสามารถ ทะลุโลเดิมนะครับที่ 3,311 นะครับที่เกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้ได้นะครับและที่นี้ทั้งมวลก็คือข่าวที่เกิดขึ้นในรายการ 12360 INSIGHT นะครับขอบคุณวันนี้ขอบคุณ ทุกการติดตามและกำลังใจนะครับและพบกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาเที่ยงถึงเที่ยง 12 นาทีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ